สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ให้ร่ำร่ำรวยๆอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง มื้อนี้ลุงอ้วนมา แวะยามคอกวัวพี่น้องเกษตรกร พี่ละพี่น้องทางบันดง หมู่6หรือสะพังคำ หมู่16มีร่วมกันในละพี่น้อง ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย เจ้าของเพิ่น กำลังเอาหญ้า เพิ่นผือบุญให้ง่วยเพิ่น มาส้มงัวเพิ่นน้ำพี่น้อง นอนอยู่หน้าให้มัน นอนอยู่บ้านเนาะนอนอยู่หน้านี่เนาะ พี่น้องทั้งบันดงพี่น้องดงสะพัง ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย มีลูกอ้วนมาแวะ ยามถามข่าวเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวน้ำกันนี่ละ เจ้าเพิ่นจะเปิดราคาขายเจ้าเพิ่นจะปลดยากน้ำมู <laughs> เอาพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องทั้งบันดง ว้ยเพื่อนนี่ไหม โอ้ก็เป็นตาหักตาสั่งเลยเนี่ยลูกมันพอได้น้อยพี่น้องนี่
มัน ครับตัวแต่ว่าบักตัวหันเป็นน้ำเสื้อมา ที่ไว้อัน
พอเพิ่นอัน เป็นลูกหลอดอยู่
ลูกหลอด
แต่ว่าตัวนี้เป็นอัน
เป็น
คว่ำตัว
ต้มตัว
งัวผู้ใดครับนี่คว่ำให้นี่
ว่าแต่จ้อยป้าของเสียหนุ่ม เสียหอย
โอ้งามตัวเนาะเพิ่นให้ลูกงามตัวล่ะ
พ่อตัวนั้นเป็นรอย
นี่บ่แม่เพิ่น
แม่เป็นนวล
โอ้แม่เพิ่นคือใหญ่คือยาวแท้ เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ที่ขวบพอดีขวบเดือน
โอ้งัวเดือนหนึ่งพี่น้อง
ออกแต่ปีใหม่นะ
แม่หรือผูเนาะนี่
แม่
โอ้ ตัวแม่พี่น้องมึงดู เพิ่นโค้มตัวแต่ว่าพอเพิ่นเป็น งัวหลอด
งัวหลอด
งัวผสมน้ำเสื้อ โอ้ โอ้งามเนาะสีเพิ่นนี่ได้พอบ่นี่เหรอ
ได้พ่อ นางกันนะ
โอ้ หนังหนาซาใหญ่ โอ้แม่เพิ่นก็สูงใหญ่ตัวละเนาะ
แม่สาว
งัวท้องแรกบ่นี่
ท้องแรก
กันซ้ำนี่กันซึ่งว่าเขาเปิดราคาเปิดเท่าไหร่ครับนี่
โอ้ยยังบ่ทันได้รู้จักเลยช่วง
<laughs> แม่เนี่ย
ช่วงค่าท้องอยู่หั่น ว่าให้พัน20,000น่ะนะ
วางพันออกอยู่น่ะ
เอ้ย
เขาบ่ได้ว่าพ่อค้าบ่ตีบ่ฮัดบ่20,000
บ่
โอ้ยสร้างมาเถอะ
เท่าซะดอก ตอนยังบ่ทันได้เสื่องบ้านไอ้ นั่นก็ละบ้านโนนสาดมาให้ ช่วงมันแพง26
เดี๋ยวขายอีกตัวไปปีนี้ให้ได้ขายออกไป
บ่ขายแต่อีเถาได้11นี่แม่ ซื้อมา57,000ขาย11นี่
ไปเบิ่งทางหนามันนะครับ ไปเบิ่งทางหนาก็ได้พี่น้อง แล้วว่าขายตัวหนึ่งแล้วว่าสั่น ขายมือเน็ตบ่ ง้อแม่มึงไงขายมือเน็ต <laughs> โอ้ ว่าน่ะเอาไก่ง่วงกับพี่ตัวนี้ไหม
นี่ไก่ง่วง
โอ้ นี่บ่แม่ตัวขายไปตัวนั้น แม่ตัวนี้บ่
แม่ตัวนี้ แต่ตัวนี้อัน เพิ่นปั่นให้เลี้ยงปั่นกันเพิ่นเลยให้ลูกมา
โอ้เฮาเลี้ยงงัวปันกันเพิ่นให้ลูกมา เอาผูให้แม่ล่ะเดี๋ยวตัวเพิ่นแบ่งให้เนี่ย
ตัวแม่
โอ้เพิ่นเลี้ยงแต่งัวงามพี่น้อง เลี้ยงแต่งัวใหญ่ โอ้เพิ่นแบ่งให้ตัวแม่อย่างดี
แม่ตัวแม่
สีดีซ้ำสีงาม มี3 4ตัวตัวที่หาขาย
ที่หาขาย มันบ่ซื้อลูกได้2 ปีแล้วก็บ่ซื้อ
โอ้งัวมื้อนี้อยากลูกห้างบ่
ก็เลยขาย
ขายออก
ทั้งมันเฒ่า
โอ้เพิ่นนี่งัวผู้ตัวนี้
งัวผู้
เพิ่นได้ยักปีแล้วครับงัวผู้ตัวนี้
ได้2
เพิ่นท่านได้เป็นงานดอกเนาะ
แต่ว่ากำลังคุ้ม
กำลังเนาะกำลังคุ้มแล้วซ้ำนี่ โอ้จังงัวผู้ซ้ำนี่กันห้องเท่าไหร่ครับราคานี่
ห่วย เว้าพื้นเว้ามันก็ตะกี้มันก็เท่าไหร่หรอกมัน2ขึ้นตัว
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้พ่อค้าบ่ให้ฮอด
เออ
อย่างไรก็บ่เกิน12,000
ฮะ
อย่างไร
เอา
อีหลีเด้มา2-3เจ้าแล้วเด้ก็สั่นกับ
สร้างว่าแท้
อีหลีเด้
เนี่ยพ่อค้ามาให้12,000นะ โอ้งัว2 ปี
สิกล้าขาย
ป่าโทษโทษโทษ งัวสิ2 ปีกำลังสิเป็นงาน ห่วย
ว่าตีว่ามัน
หัวโล้นย่างดี
ตีว่าโค้งว่าสั่น
ห่วย
เนี่ยบ่มีว่าสั่นว่า
โอ้จะเฮ็ดเนื้อในเฮ็ดพอพันธุ์ก็สิได้ดีเนาะ
ได้อยู่มันเบิ่งขามันกัน
เอออันใดอยู่นี่
ขามัน แต่ว่าอันท่านบ่ได้ก็ไว้นี่ล่ะสักก่อน
เออ
เปล่า
โอ้ งัว12,000จังได๋สมมือเพิ่นมาให้ลื่นจักพันสิขายบ่นี่
มันขายมันขายยกเบิดคือกัน
ต้องขายยก
ต้องขายยก
อ๋อเขาไปอยากยากต่อไปอีกทีกันขายตัวหนึงก็ย่างสองตัวสามตัวก็ยากคือเก่า
คือเก่า แม่บ้านว่าคันขายขายเบิด
เออแม่บ้านมากันขายขายเบิด เพิ่นบ่ถอดตัวดอกพี่น้อง เนี่ยขายก็ขายเบิดรวดว่าซั่น แต่เพิ่นนี่ตีน่ะสนอยู่เนี่ยประเภทพอพันธุ์เนี่ยเนาะ
ถ้ามันเต็มดากบ่แหลมได้ดากดากตัน
เออ เออ เพิ่นก็สิตีว่าดูนี่มันก็ย่ำแรงเนาะ
มันถึงช่วง ย่ำแรง
มันเป็นงัวอึดหญ้าจังหน่อยมึงเนื้ออาหารเพิ่นพี่น้องเกษตรผสมผสานลีตัวนี้แม่ลืมเบิ่งสวนหมากไม้เพิ่น บักซีดาก็ปลูก ได้ขายเทียบไปแล้วบักซีดาเนี่ย
อันหลายชุดแล้ว
หลายสุดแล้ว อันเพิ่นเป็นหมากสิอายุจักเดือนแล้วครับนี่
แล้วนี่2 ปีซุมนี้
2 ปีบ่
ซุมนั้น7 เดือนซุมน้อย
โอ้ซุ่มหน่อย6-7 เดือนท่านพ่อปี อันซุ่มได้ผลผลิตเนี่ย
ได้2 ปี
2 ปีเต้ เพิ่นซื้อไว้จังไหนล่ะพันเพิ่นนี่
ต้นกิมจู
กิมจู โอ้เพิ่นห่อกระดาษขาวอากลากอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บขายหลายๆสุดแล้วท่านเพิ่นปลูกเป็นไรเป็นงานเลยตัวนี้ เฮ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้องอยู่บ้านเฮาเป็นซี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปนอกไปหน้า นึกเพิ่นไปอยู่ก็บ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่ <laughs> ฮะ
ไปมาโดนแล้ว ไปมาโดน
ไปประเทศไหนล่ะครับนี่
ไปอิสราเอลกับเกาหลี
โอ้หลายเมืองตัวนี้แม่ พี่น้องอีกผู้หนึ่งพี่น้องเพิ่น มาจาก เมืองเกาหลีกับเมืองอิสราเอลไปประเทศใดล่าสุดเนี่ย
เกาหลีล่าสุด
เกาหลีล่าสุดโอ้ สิพ่อมี ทุนมีฮ้อนเด้อครับว่าซั่นเนาะ
โอ้ยกลับเลยบายแล้ว
ไปจักปีเกาหลี
เกาหลีไป2 ปี
2 ปีไปอยู่เมืองใดครับเขตใดเนี่ย
แต่ว่า อยู่อัน นี่นะอันสั้น
อันสั้น
งาน
ภาคใดขึ้นนี่ เพิ่นเป็นภาคใด
อยู่ ภาคกลาง
โอ้เพิ่นเพาะหอดอันนกเฮียงนี่ครับนี่
นึกลูกไก่ง่วงครับ
ลูกไก่ง่วงมาเนี่ยขายจังไดครับนี่
ว่าเคยขายจักเทื่อมีแต่เลี้ยงกันซุ่มขายตัวใหญ่
ฮะ โอ
โลละ 120
้ ลุงอ้วนไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยมันบ่ใหญ่เสียลูกมันเป็นไหนออกมาใครมาบ่อยู่แต่ว่า
ตายบ่
ตายไหม
เอาบ่เป็นเอาบ่เป็น
ติดเชื้อบ่เหรอ บ่เฮ็ดจังไดคั่น
บ่จากแม่แยกทันทีเลย
คันเฮาบ่เอาแล้วแยกเลยบ่
แยกแม่เลยมานอนกองสิเขาคือนอนกองสิ
อ๋
เขาหยอดยาปกติใส่น้ำให้กินคือกัน
อ คันแม่บ่แล้วเฮาแยกเลย
แยกเลย อย่าไปแม่นผ้าเคียกินบ่คือใกล้บ้าน
โอ
เลี้ยงลูกบ่เก่ง้
บ่เคยเลี้ยงเนาะเอามาเอาไปเลี้ยงซื้อ
ตะกี้ก็บ่เป็นคือกันละตายอันปล่อยไปน้ำกินน้ำแม่ตาย
เฮาแยกออกจากแม่มันล่ะคือหยอดยาติ
หยอดยาใส่น้ำให้มันกิน
โอ้
ทำนี่ผ่าน
โอ้ใหญ่เบิดเว้ยของเพิ่นน่ะ
แล้วครับ
เขาท่าเว้ย ลูกไก่ง่วง อีกแนวทางหนึ่งเด้อพี่น้องสำหรับเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ พี่พอพันธุ์แม่พันธุ์จักตัวละนี่
มี
โอ้หลายตัวนี่แม่โอ้งาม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  โอ้น่ะ
โอ้ แตกหนาได้
ฮะ
มันคนแปลกหน้า
โอ้พี่น้องเอ้ย
ปกติ
งาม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  ผู้เพิ่นมักเฮ็ดเกษตร
ถ้าตั้งหน้ามาเป็นจังซี่ล่ะ
เออเป็นท่านเตี่ย
แม่นถ้าต่างคนมามันติดครึ่ง ตัวผู้
เอ
ครึ่งตัวแม่นี่
อ
เพราะว่าเขาลักเอาตัวหนึง
โอ้งัวเขายังสี่ตัวเตี่ย
คือ
ขายเดี๋ยวตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึง
มันขายก็ขายยกเลยพี่น้องเลยเพิ่นบ่จงไว้กับแม่บ้านเพิ่นคุยกันแล้ว <laughs> โอ้พออันข้ากันสิมาตีว่าเพิ่นเป็นงัวโค้งไงเตี้ย
เออ
12,000พี่น้องเบิ่งงัวราคา12,000เพิ่นก็แล้วไว้ซะก่อนว่าซั่น เนี่ยความสูงก็โห150ได้อยู่150บวกอยู่ ผู้ใดอยากเลี้ยงก็มาหาเพิ่นโลด พี่น้องทั้งดงสะพังพี่ละ หน้าหนังพ้นพิสัยหนองคายผู้ใดขึ้นไปอยากได้เลี้ยงงัว มีทีมีทางว่าเป็นงัวไทยกลางของเพิ่น มันเป็นงัวไทยพื้นเมืองดิ บ่เป็นงัวกระโดดน้อยในกี้ โอ้ยจะเป็นงามเด้เพิ่นเด้
ย่ำ
เออ
มันขึ้น
โอ้เพิ่นเห็นคนต่างหน้าเต้ครับ
มันเห็นตั้งหนามันเห็นคือ
เอามาจากตัวที่แรกนี่ไก่ง่วงนี่
เอามาแม่เดียว
ว่า
เจ้าของกับมีไก่ผูตัวหนึง
โอ
หาไก่แม่บ่ได้ก็เลยเพิ่นว่าแปลวมาอั่นทับรถว่าซั่นมีเหลือแม่เดียวบ่มีไก่ผู
้ โอ้งัว เมียนี่ไหมงามเว้ยเพื่อนอะคือเฮาใช่ไหม <laughs>
บายมันดูมันลึง
เขาบ่ได้ปล่อยบ่ครับนี่นึกขังขวางสิติ
บ่ตะกี้ล้อมลวดอยู่บัดนี้มันบูลวดมันมากิน
หรือปล่อยจักสิปล่อยไปทางไหน
ปลาทุเรียนลงเหลือล้อมหัวลวดไฟ
โอ้เอาเผือไปเพิ่นกินเพิ่นบ่กินติ
บ่ แต่ว่าบ้านน้องหอยเที่ยวมาเอาไป
ว้ายมันงัวมันจังไดคือบ่คือกันคือกินคักแต่ซินี่
จังว่าเนี่ย
โอ้บักสีดาปลูกหลายตัวนี่เนาะ
นั่งดู
โอ้เพิ่นปลูกสีดา สร้างรายได้เสริมเด้พี่น้อง ไอ้หนุ่มเกาหลี ไอ้ผู้ใส่แรงงานสองประเทศเพิ่นมาล่าสุดไปเกาหลีไปยักปีกับเกาหลี
ตรงนี้2 ปีไปทักษิณ
โอ้
ทักษิณเปิด
เออ
ตอนนี้อันไปอยู่อะไรรถยนต์รถ เงินกับสีไข่อยู่ดอก ตั้งตัวได้ย้อน2 ปีแต่ไปอิสราเอล5 ปีตั้งตัวบ่ได้
อิสราเอล5 ปีไปกว้านน่ะเนาะถามเลี้ยงทุเรียนจังหน่อย ความรู้พี่น้องเอาความรู้ เพิ่นจ่อน้ำใส่น้ำนี่บ่ครับนี่หดอ่ะ
ได้สาพัก เอา
สาเขามันเป็นไหนบ่ได้ดึงบ่นี่เขาบ่ได้ใส่เอียงบ่นี่
ยังบ่ได้ใส่เสมอมันตายก็เลยดึงมาซ่อม
โอ้ ทุเรียนจักปีครับนี่
5 ปี
ฮะ
4 ปี5 ปีเพราะว่า
4 ปี
บางต้นก็หาบาง
5 ปีโอ้ยเป็นหมากเอาตัวนี้แม่
ดอก
ห้วย
เขาก็เป็นดอก
เป็นดอกแล้วเนี่ย
แต่ว่าจักสิจับบ่จับทุเรียนใหม่
โอ้
เป็นทุเรียนใหม่
เอาวิธีการปลูกจังไดพี่น้องเนี่ยเอาเฮ็ดบอกเพิ่นเนี่ยนี่
โอ้ยปลูกกัน
5 ปีติ
5 ปี ซุ่มไหลตายเขาก็เสริมตั้งแต่ละ
โอ้เพิ่นใส่ระบบน้ำ ใส่ก๊อกน้ำ ใส่น้ำมันร่องน้ำเงาทุกต้น โอ้5 ปีบางพี่น้อง
ปลูก ร่องผิด
มันเป็นห้วยดอกอะเด้เนี่ย5 ปีน่ะ
ร่องผิดร่องถือคือกันละ
เนี่ย เพิ่นลองผิดลองถือว่าเพิ่นว่า
สิได้ห้อยไป
เนี่ย โอ้ส่งสิได้ผลแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้านายสิได้กินทุเรียนพี่น้องทั้งบ้านดงสะพังเนี่ย ซื้อมาต้นเท่าไรครับเนี่ย
ไอ้พี่น้องเอามาเตะจันนั่น150
150 บาท
แม่นแล้วแต่เขาสิเอา
ต่อต้น
ต้นใหญ่ต้นน้อย
ความสูงเท่าไรวะเอามา
เอามาก็สิเพียง
ประมาณ50 เซน60 เซนได้บ่
50เซน 60เนี่ยบ่ถึงเมตรหรอก
อันนั้นปลูกที่แรกเพิ่นว่าให้ตัดเงามันแม่นอยู่บ่ตัดหากใหญ่ๆมัน
มันขด
มันคดๆน่ะ
ถ้ามันขดเขาก็ตัด
อยู่ใต้ถุงน่ะตัดออกเลยเห็นบ่
แม่น ตัดออก
โอ
ถ้าอัน้ใดบ่ขดเขาก็บ่ตัด
บัดนี้อัน เวลาปลูกนี่ เขาต้องให้ปุ๋ยให้น้ำ
ปลูกตอนแรกเขายังบ่ให้หยังตอนนี้ให้แต่น้ำเท่ากันแล้วก็ฉีดแต่ยาอันเชื้อราเพลี้ย
จังไดนี่ โอ้เสียราก็ฉีดเพี้ยก็ฉีด
แม่น เพลี้ยก็ฉีดเพลี้ยไฟเขามันปรุงใหม่ๆจังซี่เขาฉีดไว้เลยนี่ คันบ่ฉีดมันสิมาเลียยอดอ่อนมัน เพลี้ย
ย่ำแรกเขาก็ใส่ตลอดต้นน้ำนี่เนาะ
ใส่ตลอดบ่คือเป็นพืชอื่นเด้ บักม่วงบักหยังเขาบ่ใส่ก็ได้แต่อันนี้ขาดน้ำประมาณอาทิตย์หนึง
มันมีต้นใหญ่นี่ก็ต้นใหญ่ต้นน้อยต้นนั้นซุ่มซ้ำบ่ครับหรือจังได
ซุ่มสาม
โอ้ตายก็มีตัวหลายตัวเนาะ
คือกัน
โอ้ลองผิดลองถือกันละเตี้ย
ลอง ถือกันแล้ว ตะกี้ปลูกฝังลงจนลึก อันนี้เอายองไว้อันโพไว้ย่ำเฮาสาดดินใส่อันห่างมัน
เอานี้เขาปลูกเลิกบ่ได้นี่ความเลิกนี่ขุดที่แรก
ขุดก็บ่ลึกแค่เพิ่งเบ้าให้เบ้ามันโพ
เอาให้เบาโพ
เคยปลูกแล้วจำเบ้าบัดนี้หากหายใจบ่ได้
ถมเงาเลยถมนั่นเลย โอ้
แม่งอันนี้มันมักสูงๆอัน
ให้เบ้ามันโพจั
โพ
ก10 เส้นนี่เตี้ย
สัก10 เส้นสักข้อมือ
จัก5-6 เส้นเนี่ย
นั่นเขาก็ต้องอันนี้ แกง
โอ้ได้ผลเป็นห้วยดอกเลย
รดน้ำไปเรื่อยๆ
เขามียาอย่างบำรุงกันบ่เป็นห้วยดอกจังซี่
มันก็มีพวกไอ้อิหยังก็ล่ะแคลเซียมโบรอนอันกันกวนเหนียวกวนหยังท้องกันเนาะ
ให้มันจับเตี้ย
จับเพื่อน
บ่ให้มันหล่น
ก็คือพืชทั่วไป
คือบักม่วงมันหยังเฮาเลยเตี้ย โอ้ผมก็เห็นทุเรียนแถว บ้านดงตำบลนาหนังเฮาพี่น้องเขตตำบลนาหนังนี่ ส่งคือสิได้ผลอยู่นี่ ลุงอ้วนเอามาปลูกอยู่หั่นทดลองนี่ประมาณ20 ต้นละตายเกือบหมดแล้ว <laughs> 3 ต้นพัดได้ซื้อมาเนี่ย ยังอยู่หันประมาณ3 ต้นเลยอยู่หันเลย
แต่ว่า มึงลองมึงแต่ว่าอยู่บ้านปี กายปีก้อนได้กิน3 ต้นได้กินแล้ว
เออยังในบ้านก็มีติ
มี3 ต้นทดลอง
ได้กินหมากแล้ว
ได้กินมาแล้วเลยเอามาปลูกพี่
โอ
ทดลองอยู่บ้าน3
้
ต้น
ในบ้าน3 ต้นได้กินหมากแล้วผลผลิตแล้ว
แต่ว่าปีนี้มันตกไอ้เขาเจ้าเจาะ เอียงก็น้ำประปาบอกแทง
ปลาใหญ่มูทองแท่งใหญ่ๆเนี่ย
บ้านนี้อยู่บ้านดงถือกน้ำก้อยบ่เนี่ย ใบทุเรียนโลนเบิดจักสิตายสิยั่งอยู่บ้านน่ะ
เอา
มันเข้มมันบ่มัก โอ้ยสนุก
โอ้กลับมาจากเกาหลีมาปลูกเล่นมาซุ่มอยู่ในบ้าน
เออมาปลูกเลย
หรือปลูกอยู่นี่ก็มาจากเกาหลีปลูกอยู่นี่
อัน จะปลูกอยู่บ้านก่อนแล้วจังมาปลูกอยู่นี่ว่าทดลองมึงก่อนว่ามันสิเป็นยังไง
ทดลองตี โอ้ได้ผลผลิตเลยดิพี่น้องเพิ่นส่งคือแล้วเนี่ยเพิ่นเป็นห้วยดอกเลยนี่ หลายต้นต้นซุ่มเป็นห้วยดอกอยู่เนาะ
อายุ10ประมาณ10 ต้น
โอ้จะขายแพงเลยเด้อเดี๋ยวไปเยี่ยมมายาม
ให้มันตัดซะก่อน ให้มันขึ้นมาอ้วนต้นแล้วกัน
มาคนตัวตัวกันดิ
ค่อยว่ากัน
เพิ่นไปใส่แรงงานในทั้งเหตุอิสราเอล5
อันนี้มัน
ปีพี่น้อง
เพราะว่า
ว่าบ่ได้ทุนในห้อนดอกไปแต่ เงินเดือนหมื่นบ่
11,000 12,000
11,000 12,000มาหั่น5 ปี กลับบ้านอะไรกันเลยแบบ ไปไม่บันไปเกาหลีเพิ่น ไปเกาหลี2 ปีกลับมาก็เพราะมีทุนมีห้อนพี่น้อง2 ปีกลับจากเกาหลี โอ้ เป็นสละที่หน้าหลายเติบอยู่นี่เนาะ
หลายเติบ
ปลูกต้นทุเรียนปลูกบักม่วง นี่ถือว่าเพิ่นมักทางด้านการเกษตรอยู่นี่ มาเลี้ยงงัว งัวนี่เตี้ยบ่เป็นใจเฮาเนาะราคาตกต่ำ
โอ้ย เบิ่นบูลวดมามันกินบักยอดทุเรียน
ครั้งอันเพิ่นบูรวนมากินเงือทุเรียน
เพิ่นเห็นหญ้าเขียวซะแล้วเพิ่นก็ เหยียบท่อแตกซะ
<laughs> ว่านะทุเรียนเทั้งหมาก สีดาก็ได้ผลแล้ว ทุเรียนก็ได้ผลแล้วนี่ ลุงอ้วนว่าใน 70-80% แล้วนี่ทุเรียนเพิ่นนี่ เพราะมันเป็นห้วยดอกเลยไหม ส่งคือ ว่านะ สีดาก็ได้ผลแล้วขายหลายสุดแล้วเพิ่น งัวก็สิขายกันพี่น้องแต่ว่าให้ไปยกเบิดแล้วว่า ขายถอดว่าขาย <laughs> โอ้ส่งขอท่าแล้วพี่น้องเอ้ย เกษตรกรผู้เฮ็ด เกษตรเป็นกลับจากเมืองนอกเมืองหน้ามีทุนมีห้อนนี่ละ เพิ่นก็เลยมา เลี้ยงงัว ปลูก พืชปลูก ผสมผสานนะครับเห็ดสวน เห็ดบักซีดา ทุเรียน สิได้ผลนั่นละเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนแล้วก็คนทำงานพี่น้องผู้มักเฮ็ดมักสั่ง ว่าสิในประเทศต่างประเทศให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย มีเงินมีคำเด้อพี่น้องเอ้ยเอา ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ขอบว่าติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ